เปิดจดหมายครูบาบุญชุ่ม ฝากถึงลูกศิษย์ เตือนไม่ให้หลงลืมตัว ฝากถึงลูกศิษย์ หลังอีก1 เดือน 3 วัน ครบ3 ปี 3 เดือน 3 วัน ครบบำเพ็ญสมณธรรม ณ ถ้ำเมืองแก๊ส ประเทศเมียนมา วันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 พระมหาทองสุขสุขธรรมโม ลูกศิษย์พระครูบาบุญชุ่ม รักษาการเจ้าอาวาส สถานปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ได้นำจดหมายของพระครูบาบุญชุ่ม ที่เข้าพำนักบำเพ็ญสมณธรรม ณ ถ้ำเมืองแก๊ส จังหวัดเมืองศาสตร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2562 นับตามวันเดือนและปี ใกล้ครบกำหนด 3 ปี 3 เดือน 3 วันแล้ว เขียนส่งออกจากถ้ำเป็นภาษาไทยใหญ่ ถึงพุทธศาสนิกชนและลูกศิษย์ มาแปลเป็นภาษาไทย โดยมีใจความว่า ปีธรรม 2566 พรรษา พุทธศักราช 2565 เดือน 8 เมือง ขึ้น 15 ค่ำ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส มหามุนีธรรมเรือง เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีข้อธรรมะบัญชาเมตตา ถึงพุทธศาสนิกชน ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ทุกบ้านทุกเมือง ทุกคน ได้รับทราบโดยทั่วกัน เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม มีความสุขกายสบายใจ ฉันได้ปกติดี ปฏิบัติธรรม ภาวนาเมตตาเป็นอันสงบใจ ด้วยธาตุธรรมสภาวะธรรมชาติ เป็นอันดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ ไม่เคยได้เห็น ก็ได้รู้ได้เห็นมา รู้แจ้งในธรรมธาตุ สภาวะสัจจะเบากายเบาใจ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจอะไร ไม่รอคอยอะไร ไม่กลัวตาย ไม่อยากตายไว้ใจเป็นกลาง ถ้าถึงวันของเรามา จะได้ตายอยู่ทุกผู้ทุกคนแท้แล ถ้ายังมีรูปนามสังขารธาตุได้เกิดเป็นมาแล้ว จะต้องมีเรื่องดับหายตายจากนี้ รอคอยอยู่ข้างหน้าทุกคนแล มีใครหนีพ้นได้ เพราะเหตุนี้ เมื่อเรามีลมหายใจอยู่นี้ ยังไม่ทันตายนี้ ธาตุขันธ์สี่นี้ ยังไม่ดับสลาย ยังมีลมหายใจอยู่นี้ ควรบำเพ็ญบุญกุศล สร้างเรื่องดี ให้รู้ใจตนเอง ให้ภาคเพียรขวนขวาย สร้างคุณงามความดี รู้จักกิน รู้จักถวาย อย่าอยู่โดยเปล่าประโยชน์สูญเสียวันเวลา อันว่าพญามัจจุราชนี้ ไม่เคยรอคอยเรา ใกล้วันตายของเรามาทุกๆวัน เพราะเหตุนี้ ให้พากันภาคเพียร สร้างคุณงามความดี บุญกุศลไว้มากๆ ทานศีลภาวนา สมถวิปัสสนา ปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานสี่ ให้มีสติธรรมอยู่ทุกเวลา ไม่ให้หลงลืมตัว พากันแสวงหาสัจธรรม ธรรมชาติ ธรรมะมีอยู่ในหัวใจของเราทุกคนนั่นแหละ อันว่าถ้าสภาวะธรรมชาติในโลกนี้ ทั้งหมดล้วนเป็นธรรมะสอนใจ เราอยู่ทุกวันเวลา ทุกสถานที่ เป็นสัจธรรมทั้งสิ้น แสดงให้เห็นถึงสังขารทุกข์ สภาวะธรรมเกิดดับ อนิจจังเกิดดับ ทุกขังเกิดดับ อนัตตาเกิดดับ รูปนามขาดสังขารธาตุ เป็นอันไร้แก่นสารแท้แล เกิดมาแล้ว ได้รอคอยวันตาย กินข้าวอยู่รอคอยวันตาย อยู่เฉยๆก็รอคอยวันตายเท่านั้น เกิดมาแล้วก็เฒ่า แก่เจ็บเป็นตาย อย่าอยู่โดยไร้ซึ่งประโยชน์ กินโดยไร้ประโยชน์ นอนโดยไร้ประโยชน์ ตายโดยไร้ประโยชน์ ให้มีสติสังเวชธรรม พากันแสวงหาสัจธรรมในตัว ใจของใครของมัน หาทางสงบร่มเย็นนิพพาน อสังขตธาตุนั้นด้วยเถิด ท่านผู้ดีมีปัญญาทั้งหลาย ธรรมะนี้เป็นเรื่องสงบร่มเย็น นำให้พ้นจากภัยทุกข์เข็ญแท้แล วันเวลาผ่านพ้นไป ความเฒ่าเจ็บเป็นตายเราจะผุดขึ้นมา อย่าขุดดินถมหน้าตนเอง อย่าเลี้ยงงูเห่าร้ายไว้ในใจ ให้ห่างไกลจากโลภ โกรธ หลง ตัณหา มานะ ทิฏฐิ อวิชชา มุ่งแสวงหาสัจธรรม หาทางสงบร่มเย็นนิพพานด้วยเถิด พระนิพพานอยู่ไม่ไกล เมื่อเรารู้จักไว้รู้จักวางใจ อันว่าวันเวลาผ่านพ้นไปมันเร็วยิ่งนัก ยิ่งกว่าสายน้ำนิ่ม นี้ก็ครบ3 ปีแล้ว เหลืออีก1 เดือน 3 วัน มันเร็วยิ่งนัก เราพระครูบาพ่อ จะได้ห่างไกลอำลาออกถ้ำไป รู้สึกน่าเสียดายเอ็นดู หนูนกกาดำ มาอยู่กินด้วยกันทุกวัน ทั้งงูหลวงลาย งูปล้องทอง จำจะได้ห่างไกล ให้รู้จักหากินของใครของมัน ให้มีศีลธรรม ไม่มีเรื่องทุกข์ให้น้ำตาได้อาบหน้า ให้ไว้ให้วางใจให้ถึงพระนิพพานนะ นกหนูกาดำ อย่าว่ายากสอนยากเหมือนคน ให้สงบร่มเย็นใจด้วยเถิด เราพระครูบาพ่อ ได้มาอยู่ภาวนาปฏิบัติธรรม สงบร่มเย็นใจในถ้ำ เป็นอันสงบร่มรื่นใจด้วยธาตุสภาวะ เถื่อนถ้ำน้ำดินหินผา ป่าไม้ต้นไม้ดอกไม้ มีคุณค่าให้เรา ได้สงบร่มเย็นสัปปายะ ชื่นใจทุกวันเวลา อยู่ด้วยธาตุธรรมสภาวะ ป่าไม้ใบเขียวสดงดงาม ป่ากล้วยห้วยดอยเป็นที่สัปปายะงดงามทุกๆทาง มองดูไปในเถื่อนถ้ำป่าไม้สันดอย เป็นอันสัปปายะชื่นใจไว้ทุกๆฝ่าย ทุกๆทาง อยู่ด้วยนกหนูตัวไหน ไก่ป่านกยูงตัวสัตว์ กวางหางยาว เขามากินผลไม้ มีทั้งงูหลวง งูจงอาง งูเห่า งูปล้องทอง มาอยู่ด้วย มีทั้งหมีดำ กระรอก ผึ้ง เม่น ฟาน มารับเอาธาตุเมตตา มีทั้งผีรักษาถ้ำ ผีห้วยผีดอย มารับเอาธาตุเมตตาสงบร่มเย็น เราพระครูบาพ่อแผ่เมตตากรวดน้ำให้ทุกๆวัน ปัจจุบันนี้ก็ครบ3 ปีแล้ว เราพระครูบาพ่อจะอำลาออกถ้ำ เป็นอันหมองใจเอ็นดูตัวสัตว์ทั้งหลาย มาอยู่รับเอาธาตุเมตตาธรรมะสงบร่มเย็น ได้เลี้ยงดูเขาอยู่ทุกวัน ให้อาหารของกินขนมน้ำกินน้ำใช้ เขาได้มีความสุขตัวกายใจ ร้องก้องในถ้ำทุกวัน เสียงไก่ป่าขันยามเช้ายามค่ำ นกยูงทองร้องอยู่ในป่า เสือก็ร้องคำรามอยู่ในป่า มีทั้งเสียงฟานร้องตามสันดอย เขามารับเอาธาตุเมตตา ได้ภาวนาเมตตาปฏิบัติธรรม เขียนธรรมะ วาดภาพพระพุทธรูป พระธาตุเจดีย์ไว้เป็นพุทธานุสติ ให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ได้มาภาวนาในถ้ำนี้ ได้รู้สัจธรรมสภาวะหลายอย่างหลายประการ สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ ไม่เคยได้เห็น ก็ได้รู้ได้เห็นกับตาตนเอง ได้เห็นนิมิตหลายประการ ไม่สามารถที่จะนำมาเล่าให้ฟังหมดได้ ถ้ามีเวลาจะเขียนธรรมะเป็นประวัติไว้ ให้ลูกหลานโดยเราได้รู้ ถ้าไม่มีกุศลอันยิ่งใหญ่ มีศรัทธาอันยิ่งใหญ่ วิริยะอันยิ่งใหญ่ เมตตาอันยิ่งใหญ่ ขันติอันยิ่งใหญ่ จะไม่สามารถอยู่ในถ้ำได้รูปเดียว แล้วผีเขาก็ร้ายมาก พญานาค งูผีเขาตัวใหญ่มาก ตัวเท่าเสาเรือนก็ให้เราได้เห็นกับตาตนเอง ก็ไม่รู้จักกลัวเขา อยู่ที่เดียวกันถ้ำเดียวกัน เหมือนพี่เหมือนน้องกันนั่นแหละ สัตว์บางชนิดที่ไม่รู้จักว่าเป็นสัตว์อะไร มาหาก็มี ปีนี้เต็มสามยิ่งไปใหญ่ ได้เห็นสิ่งที่อัศจรรย์หลายๆอย่าง เมื่อวันเดือนขึ้น15 ค่ำ ในเวลาเที่ยงคืน มีงูปล้องทองหลวงมาหา หน้าประตูถ้ำแล้วในคืนนั้น ผมเกศาเราได้พันกันไว้เป็นจุกเอง เหมือนผีเขามาพันให้เป็นจุก แล้วนิมิตเห็นผีเขามาถวายภัตตาหารหลายครั้ง แล้วนอนฝันเห็นพระพุทธเจ้ามาเทศสั่งสอนธรรมะ ฝันเห็นพระอรหันต์มาเทศสั่งสอนธรรมะหลายครั้ง แล้วเมื่อวันเกิดปีนี้ อายุครบ58 ปีเต็ม เราพระครูบาพ่ออยู่กุฏิบนดอย ยามเช้าหมอกลงมีฝูงนกประมาณ30 ตัว บินมาหามี7 สี สีแดง เขียว เหลือง ดำ ขาว น้ำเงิน หลาย บินมาจับอยู่ใกล้ๆ เป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็บินไป แล้วเมื่อเดือน8ขึ้น1ค่ำ ลิงตัวใหญ่ตัวหนึ่งมานั่งอยู่ใกล้หน้าประตูถ้ำ แล้วเมื่อเดือน8ขึ้น3ค่ำนั้น เวลา3 นาฬิกา ได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ มาเลี้ยงอาหารของกินหนู เวลานั้นได้เห็นงูหลวงลายจงอาง เท่าเสาเรือนออกในถ้ำหลวงมา นอนอยู่ใกล้กุฏิในถ้ำเป็นผีพญานาคจำแลงมาหา มีเกล็ด7สี ทั้งสวยงามและน่ากลัว ถ้าว่ามันจะกินเราพระครูบาพ่อก็ได้ ตัวใหญ่มาก เป็นงูที่กินหมูกินสัตว์นั่นแหละ มาชูคอจ้องมองดูเรา พระครูบาพ่อเป็นเวลานานพอสมควร ที่หัวงูนั้นมีงอนด้วย ไม่เคยเห็นงูใหญ่เท่านี้มาสักครั้ง ตั้งแต่เกิดมานี้ ได้เห็นครั้งเดียวนี้เท่านั้น ก็ไม่ค่อยมีความรู้สึกกลัวเท่าไหร่ ตัวสัตว์ไม่เหมือนคนเรา พระครูบาพ่อได้หยาดน้ำแผ่เมตตา ให้งูหลวงนั้น ก็เลื้อยเข้าถ้ำ แล้วเราพระครูบาพ่อก็ได้มาภาวนาที่กุฏิหน้าถ้ำ แผ่เมตตาให้อีกรอบ อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอัศจรรย์จริง ไม่เคยได้เห็นสักครั้ง ถ้าเป็นคนขี้กลัวใจไม่แข็งพอ จะต้องเก็บข้าวของหนีลงถ้ำไปแล้ว เราพระครูบาพ่อเทศธรรมะสอนงู แผ่เมตตาให้แล้ว สละชีวิต ถ้ามันมากินก็สละชีวิต ไม่วิ่งหนี จะกลัวอะไร ยังนอนอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ขออธิษฐานส่งเมตตาจิต ให้พรทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีความสุข เจริญรุ่งเรือง มีความสงบร่มเย็น ทั้งในโลกมนุษย์ ผีและเทวดา ตราบถึงพระนิพพานอันประเสริฐนั้น ให้เหมือนดั่งคำปรารถนานี้ด้วยเทอญ